สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬาค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วในหลายๆรอบนะคะสำหรับวันนี้มีชุดทีมหลายชุดมาก วันนี้ก็เป็นเอ้ยไม่ใช่ทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ ที่เป็นเสื้อเกมที่สวยมากๆ แล้วก็สีสันเสื้อเกมถ้าสังเกตนะคะ ทุกทีมอย่างน้อยต้องมีสีพื้นคือสีดำแน่นอน จะเป็นดำเทาดำแดงดำเหลืองอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่สีพื้นมีแน่ๆก็คือสีดำนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำเทาแล้วก็เหลืองนะคะ สีเท่เลยค่ะ แล้วก็ลวดลายงานวางงานวางแบบก็เท่มาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับทีมนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ มาดูที่ด้านหน้าตัวเสื้อกันนะคะ เริ่มตั้งแต่คอเสื้อเลยค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ ดำแต่ว่าจะมีอีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีเหลืองนิดๆอยู่ในคอเสื้อนะคะ ถ้าเป็นเสื้อปกติทำคอเสื้อแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ตัวนี้เป็นเสื้อพิเศษที่ลูกค้าสั่งทำออกแบบพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่ซ้ำใคร แล้วก็ไม่มีใครซ้ำแน่นอนนะคะ เป็นลายพิเศษจริงๆ มาเริ่มตั้งแต่คอเสื้อนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะแล้วก็ตรงบ่านะคะ จะมีชื่อทีมเขียนเอาไว้ ไม่แน่ใจว่าชื่อทีมว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวอ่านผิด เดี๋ยวอ่านผิด เจ เอ อี วี ไอ นะคะ เอ่อ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านผิด <laughs> แล้วก็ เอ่อ จากบ่าแล้วนะคะ ใส่ ใส่ข้อความได้นะคะ ใส่ชื่อ ใส่ชื่อทีมได้ โอ้ย ลิ้นพันไปหมดแล้ว แล้วก็ด้านหน้านะคะ ที่ชอบจริงๆคือตรงหน้าอกด้านซ้าย ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสีเทาอ่ะ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าสื่อถึงอะไร แต่ว่ามันจะเหมือนฟีลเหมือนพวกแบบหุ่นยนต์กันดั้มที่มีแบบลวดลายเป็นของหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเสื้อเท่มาก เป็นการออกแบบที่ที่แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ก็สั่งได้เลย แล้วก็แถบด้านหนึ่งนะคะ ของเสื้อจะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นเหลืองเหลืองสวยเลย เหลืองแบบเหลืองส้มเหลืองสวยนะคะ เหลืองสวยๆเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเสื้อสีดำ เป็นสีดำนะคะ ดำกับเหลืองตัดกัน แล้วก็จะเล่นแถบข้างๆสีเหลืองด้วยแถบเส้นสีขาวนะคะ ก็จะทำให้เสื้อโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนั่นเองค่ะ แขนเสื้อนะคะ ข้างนี้ ข้างที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะคะ ข้างนี้นะคะ แขนเสื้อจะเป็นตัดด้วยขอบเสื้อสีดำ แต่ถ้าแขนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งสีดำนะคะ เขาจะตัดแขนเสื้อด้วยสีแดง อันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าชอบแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็โลโก้ที่เห็นเด่นๆเลยค่ะ ก็คือน่าจะเป็นโลโก้ทีมนะคะ เป็นรูปเหมือนผู้หญิงน่ารักน่ารักน่ารักมากนะคะ เป็นสีชมพูตามโลโก้จริงเลยค่ะ แล้วก็จะมีชื่อทีมนะคะ ที่เขียน เจ เอ อี วี ไอ แล้วก็ลายน้ำ ลายน้ำที่อยู่ตรงเสื้อด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมาจากโลโก้จริงค่ะ แล้วเราก็มาขยายใหญ่เป็นลายน้ำทำให้เห็น เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เห็นจางๆ ไม่ได้ชัด ไม่ได้ชัดเต็มเต็มตัวสีเสื้อนะคะ ก็จะทำให้เสื้อดูเท่มากขึ้น เท่แบบนี้เลยค่ะนี่ อันนี้คืองานเสื้อตัวจริงนะคะ สีในกล้องอาจจะเหมือนว่าเขาเป็นสีเทางานจริงแล้วไม่ใช่นะคะ เสื้อที่เห็นเป็นสีดำตรงเนี้ย คือเป็นสีดำเข้มเลย ดำแบบดำสนิท นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ดำจะเป็นดำจริงเลย แต่พอเราปรับเสื้อเป็นสีดำอะค่ะ สีเหลืองอะเขาไม่ได้เป็นสีเหลือง ซึ่งมันก็เลยทำให้ภาพไม่จริง ก็เลยอยากให้ให้เห็นสีจริงจะประมาณนี้ ก็คือเหลืองเนี่ยจะเหลืองประมาณนี้เลย แต่เสื้อที่เป็นสีดำอะค่ะ เขาจะเป็นดำ ดำเข้มเลย เป็นดำเลย ดำล้วนนะคะ ส่วนด้านหลังตัวเสื้อนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าอยากใส่ชื่อของเจ้าของเสื้อว่ายังไงบ้างนะคะ แต่ละคนแต่ละไซส์แต่ละทีมก็ใส่ชื่อตัวเองได้หมดเลย ใส่ชื่อเจ้าของเสื้อได้นะคะ อย่างตัวด้านหลังขวามือนะคะ ก็คือเป็นสีพื้นสีดำเหมือนกัน และด้านหลังก็จะมีสีเหลืองที่พาดมาจากตัวเสื้อด้านหน้า ก็จะยาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะ เท่ค่ะ เท่ ลาย ลาย ลายเสื้อเท่นะคะ แล้วก็จะมีชื่อทีมค่ะ อันนี้ อ๋อ ไม่ใช่ชื่อทีม ชื่อเจ้าของเสื้อ เจ เอ วี แล้วก็ เอ่อ ชื่อของน้องเขานะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีชื่อทีมค่ะ เจ เอ วี เอ้ย เจ เอ อี วี ไอ E Sport โอเค อันนี้คือชื่อของเขานะคะ และด้านล่างสุดก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นแบบโลโก้สปอนเซอร์ที่ใส่เพิ่มเข้ามาค่ะ อยู่ที่ความชอบค่ะว่าชอบแบบไหนก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวขอพักกล้องแป๊บหนึ่งขอไปถามแอดมินก่อนว่าจริงๆแล้วชื่อทีมชื่อว่าอะไรนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากเราไปถามแอดมินมาแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้คำตอบเรื่องชื่อทีม ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ ที่สั่งงานเสื้อเกม เสื้อแข่งเกม เสื้อสตรีมเกม อ่ะ สตรีมมิ่งเกม อ่ะ ประมาณนี้ที่สั่งเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้ใส่รวมทีมแล้วยังไงก็ใส่แข่งเกมแล้วก็ถ่ายภาพมาฝากบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไป นี่สวยมาก ขอตัวไปแพ็คจัดส่งแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปส่งให้นะคะ เสื้อจริงสวยมากค่ะ ชอบมาก สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ